โอเคครับครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Rebel Racing นะครับ part ที่เป็น part ที่สองนะครับ ที่เรามาเจอกันนะ แต่รถก็ยังเป็นรถคันเดิมอยู่ ไม่ต้องหวังอะไรจากผมนะ ซึ่งผมเป็นคนที่ไม่เติมอะไรอยู่แล้ว จริงๆเลย ผมไม่เติม part นี้ก็อาจจะไม่ยาวมากนะ เอ้ย อาจจะยาวหน่อยนิดนึง เพราะ นี่ครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ นี่ครับ ทุกคนเห็นนะ confirm ไปแล้วเราเก็บทีหลังเพื่อการแข่งขันที่รวดเร็วนะ ผมไม่ค่อยว่างอ่ะ มันต้องมันจำเป็นต้องทำรถไว้ทีหลัง คลิปมาก่อนเสมอนะ โอเค แล้วนี่เราจะเป็น ladder แทนนะ ladder เล่นไปเรื่อยๆ ไต่บันไดขึ้นนะ ไต่ขึ้นเรื่อยๆ นี่เจอแล้วครับผมปอนแจ็คหรือเปล่าอ่านไม่ถูกเลยนะ Let's go มองเปลี่ยนนะครับ นี่ลวแซงไปเยอะๆนะครับ รถผมยังไม่แต่งอะไรเลยเนี่ย ค่อยแต่งครับ ค่อยแต่งทีหลัง ค่อยแต่งทีหลัง ตอนนี้เราต้องมุ่งหน้าในการแข่งขันนะ เอ้ย ขอเบียดหน่อยละกัน ขอเบียดหน่อยละกัน ซึ่งกรรมจะตามสนองเราไหมนั่นแน่ครับ กรรมตามสนองเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่เออเราก็แพ้อยู่ดีนะครับ บทเรียนนี้ก็สอนให้ว่าเราอย่าทำเลวนะ <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับ ครั้งต่อครั้งนี้เราต้องผ่านให้ได้ ที่สองอะไรเงี้ยผมไม่ยอมครับผมผมไม่ยอมไปต้องมาครับของมันต้องมา เราจะไม่ทำแบบนั้นกับผู้เล่นคนอื่นเลยนะ บอทนะดิ ไม่ใช่ผู้เล่นหรอกบอท <laughs> สองหนึ่งไปกันไอ้นะครับเนี่ยแต่เนี่ย นี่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 ดีบหน่อยนิดนึง เฮ้ยชนเขาเลยแต่ว่าจะไม่ชนแล้วนะเนี่ย <laughs> ชนแล้วเอ้ยเกือบเกือบเกือบเฮ้ยเขาอยู่ห่างเราประมาณสามสิบเมตรนะแต่รอแล้วก็ล้างแค้นไปที่เรียบร้อยสุดยอดไปเลยบายเกมนี้ก็ถือว่าก็เอ้ยมันดีนะเออใช่มันดีมากเลยเกมนี้ผมชอบมากเอ้ยโอ้ยอีกนานนะกว่าจะได้เล่นเนี่ยอยากเล่นอะเราแข่งอะไรต่อดีเป็นอีเวนต์ไม่รู้ว่าจะผ่านได้ไหมลองดูละกัน ตึง อ๋อ มาด้า คู่ปรับเรา สีบอลกับสีแดงครับผม แข่งกันกลางทะเลเลยนะ ไม่ใช่ดิ ริมทะเลเลย นี่ โอ้ย หล่น หล่นลงน้ำไปแล้ว drift หน่อยละกัน drift หน่อยละกัน โอ้โห ถือว่าเป็นการ drift ที่ดีเลยนะ <laughs> เฮ้ย คู่แข่งห่างมา ห้าสิบ เมตรเลยนะเนี่ย สุดยอด ครับผม ชนะเฉยเลย ครับได้มา แปดร้อย นี่ เอ้ย ได้มาพันหนึ่ง สุดยอด ยอดไปเลย เมื่อไหร่จะได้ซื้อรถวะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับ นี่ part ที่สองเลยนะ นี่ part ที่สอง ผมแอบไปเล่นหลังไมค์แหละ ยังไงก็ต้องเล่นหลังไมค์อยู่แล้ว ซึ่งไม่มีเวลามานั่งอัดคลิป แต่มีเวลาเล่น แปลกแล้วเนี่ยเรา โอเค โอเค เรียบร้อยแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ power ใส่เข้าไป ไม่ได้ใส่ มันมีตั้งนานแล้วนะ เออ แต่ผมลืมใส่ ครับ easy money คาเมโลของเราครับ คู่แข่ง แข่งเราเป็นคาเมโลนะ มาต้องตัดออกนะ <laughs> เมื่อกี้โฆษณา YouTube มันขั้น อาจจะขึ้นได้ไม่ชัดนิดนึงอะไร เราโฟกัสการแข่งขันดิ นี่ นี่ชื่อเรียบร้อย เอ้า เอาไงครับผม ซูบารุ ผมจำแม่นเลยนะ ที่คนชนน่ะ <laughs> เอ้ย เอ้ย สุดยอดครับผม ผ่านมาได้อย่างฉลุย ที่แกไปที่สองครับ อยู่ที่สอง หรือหลังเราโอเค ไม่เป็นไร ค่อยซื้อ เล่นในครบเลยเนาะ อุตส่าห์เติมมาแล้ว Easy Money เหมือนเดิมครับ ผมอยากแข่งกับยาวๆอ่ะ มันไม่มันอ่ะ มันเล่นแป๊บเดียวเองอ่ะ หรือ หรือไกลกว่านี้ก็ได้ ถ้าเล่นแป๊บเดียว หรือไกลกว่านี้สักนิดนึง มัน มันเร็วเกินไป นะ ไอ้คู่แข่งเราคือ มาด้าใช่ไหม ไม่ได้โฟกัสเลย นั่นไงคุณ ทำไมคุณถึงไม่โฟกัสล่ะเนี่ย แต่เราก็แซงได้นะ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ใจเย็น แล้วค่อยดิฟ อี เออ ระบบเกมผมก็ยังไม่ได้ปรับอะไรมากมายนะ <laughs> คือเล่นมันเล่น มันเข้ามาก็เล่นเลย ยังไม่ได้ปรับอะไร เดี๋ยวค่อยไปดู ชนะ ง่ายๆครับผม ชิวๆครับ ว้าว ได้กุญแจบอลมาสิ ยอด ไป เราไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม อ่า อันนี้ผมไม่แข่งนะกับบอสเนี่ย <laughs> ผมแพ้ แล้วเรายังไม่แรงพออ่ะ อีเวนต์เหมือนเดิมแล้วกัน เฮ้ย คาเมโร่นะ สองพันสิบสี่ สีแดงแรงฤทธิ์ของเราต้องชนะพี่เขียวแน่นอน อ่า นี่ นี่ชนท้ายหน่อยเป็นไง อยากเจอใช่ครับคุณคาเมโร่ เอ้ย ผ่านได้อะเฉลียวฉลาด สวย ครับผม เส้นชัยไปที่เรียบร้อยแล้ว โอเค คุณแพ้ได้ไงครับคาเมโล มาแล้วมาด้าเราแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะ เข้าได้ครับมาด้า <laughs> เข้าได้นะครับมาด้า นี่คืออะไรเลย อ๋อ สาย power ไม่มีแล้วแล้วใช่ไหม เฮ้ย เราเหลืออีกสองอันแล้ว มันไม่มีการแข่งอื่นเลยเหรอ เอ้ย เรายังไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะ อันนี้แล้วกัน ด่านที่สิบแล้ว คือเกมนี้ยาวๆครับผม หลายแมตช์หลาย part แน่นอน ไม่เหมือนเกมปืนนะ ผมว่าจะทำหก part แต่ผมทำแค่สองขี้เกียจ ผมเป็นคนเบื่อเกมง่าย เว้นเกมรถแข่ง นี่ผมสายซิ่งอยู่แล้ว เฮ้ย มีการชนหน่อย คุณพี่ คุณพี่บอท คุณบอท คุณเบียด คุณท้าทายอำนาจ เฮ้ย ของคุณเกินไปแล้วนะเนี่ย เฮ้ย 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 เอ้ย เฮ้ย <laughs> เกือบนะ เกือบแล้ว แน่แน่ ได้มาหนึ่งครับ โอเค เออ